แตว่าด้วยมึงก็นอไปจนเลยนี่แตวพูเลยมึงนอนด้ยปรตเลลูกพ่อยเฮจหนกเลยนะอ๋อน้นตุกเายย่ออ๋อจเียสรสระแล้เออเด็กมีเกณฑเลเวลอะไรนี่เกณฑเลยลลูพี่อะอ လူပြီမြည်လားလူပြီမြည်လားညခဲအော်ဒါချနေလေလူပြီညခဲဂျေလားမြှားဘတ်ကောလိပ်အော်ဘတ်ကောလိပ်ဝါမင်းနတ်ပတ်တေးရယ်ကောညမြည်ပတ်ဒီတော့တော့ရကြနော်အော်လတ် ลูกพ <Greek passage. S 3> ี good eye. Good eye ่ยังไงเขานี่กรสเลยก็ลูกพี่สิยงใหญ่ตอนฮะลูกี่มันก็ในบ้านหรอใหญ่ดบวยเดี๋ยวลูกี่ใหญ่ได้ใหญ่ดีขีดโอเมันอิบวดิขีดวัน้ยังทำาริงเดลูกี่มามาไม่มีอะไรจลูกี่ Ke ta ou lo ou e lupi Me te to tore pou a mou nou pa te ya Se lupi mou rete ou biye ya lupi Ani bo Ani ki Mwen se yon na e segi e pou mwen te galo ne Mwen se yon sa pa pou lopo mou kwo Do pou kwa keba na yi kane krali mwen Lupi mtejine wane Taba do la wane Ok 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 Te lop kwe si wala こメルはバメルーンの時はバメルーンの時はーンの時バメルーンの時はバメルーンの時はバーンーはバメルーンの時はババメルの時の時はバメルーンの時バメルーンの時はバメルーンの時はバメルーンのの時はバメルーン เดี el el ๋ยวลูกพี่เดแม่เวตาพัดด้วยลูกพี่ทอยเดะเดี๋ยวิมที่มุกน่อยดะแม่ยาทมาเดะลูกพี่กระดูกเย้เดะม่ยาเจนเน่มาเจไปสาวัดดูอันนี้คอันนี้บีเจนี่บตออดนี่กบบ้านโดนี่เกเจ้าใจทันละอัดดุกับบ้านดุกับบ้านท 搿把炒醋呢，再一个搿拿面筋，再辣点呢，我讲呢，放点八面肉，好关键，老散细伐？我们搿个弄到卤里，然后啊，搿把汤，咱炒毛呢，炒毛没汤，没得辣椒呢，咱老吃酸嘛呢，然后啊，搿把炒醋，没得辣椒呢，放呢，把咸咸，八面醋，然后啊，咸 มาดูมาทอมาทอชกน <c oughs> <professional. S 2> ับไปช่วงนี้ตบกันอ่ะฮดีสิฮดีบุกเลวบีไปหลังกูจะขี้เจริญเลยอ๋อเลวบีมาเลวบียินนับไปนับไปลีกนี้ก็ชดเลี้ยงกันสายกูมาดรอทรอมาทอชกเขายืนยันเลยจะขอดเลี้ยงกันมื้อนอกกูนี้กันพอนอนบล้อแล้วะ